เอาตรวจท้องเรียบร้อยให้แล้วเด้อครับพี่น้องเอาจะไล่ให้เบื้องทายยางน้ำครับแล้วก็ให้พี่ให้น้อง
เอาย่างให้เพิ่นเบิ่ง
พิจารณาเอานะครับเนาะว่าอยากจะได้งัวแบบใดอยากจะหางบอยู่ส่ำใด 40,000 50,000 60,000นะครับงัวทองมาเอาอยู่นี่ ตัวนี้พอว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้ 47,000 ครับ
47,000นี่เห็นไหมพี่น้องงัวทองอันนี้ก็47,000ต่อรองได้อีกพร้อมครับพี่น้องครับส่งให้พร้อมเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ดำบดครบทุกส่วนครับเป็นวัวท้องนะครับเด้อ นี่การเดินการยางบ่มีตำหนิครับผม ตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้
คือดีๆเด้อพอ ร้อยปากออกมาว่า45,000 49,000บ่ได้ดิ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวจาก คอกของพ่อวงนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องหลายตัวนะครับเด้อนี่แหละส่วนใหญ่นี่จะเป็นงัวท้องเลยนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดกำลังมองหางัวท้องแบบสาวๆสดๆแบบนี้อยู่กับมีให้นะครับเด้อ งัวท้องโบดหรือว่าอยากจะเป็นแม่ลูกสวยๆนะครับลูกตัวเมีย พาไปเบิ่งกันซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านเล่าโง่ง ตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอาพี่น้องมากตัวใดชอบตัวใดมากก็จังเอานะครับเนาะผมชูกติท้ายให้เบิ่งก่อนอื่นที่จะไปชมราคาวัวกับฝากพี่ฝากน้องนี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้งขึ้นมาให้พี่ให้น้องก้อนมูนะครับเอาพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มีงัวท้องมาจากตัวพ่อ
งัวท้องมาเหมือนทุกตัวเลยครับแต่ว่าหมูหนึ่งมันครบรอบพอดีนะครับ
เพิ่นตรวจ อ๋อเอาท้องเกือบหมดแล้วพี่น้องครับ
แต่ว่าหมูนี่ตรวจแล้วนะครับเนี่ย
นี่ละ จ้างตัวนี้ก็ตรวจแล้วนะครับเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ท้องชัวร์ๆแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
6 เดือน 6 เดือนแล้วครับ
มาเบิ่งตัวนี้ท้อง6 เดือนแล้วว่าสั่นนะครับพี่น้องเอาอยากจะได้ตัวนี้เป็นวัวแดงตัวนี้ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่2กับเป็นลูกของมาทาดอร์เด้อครับเด้อที่ผสมไว้อันนี้ใบหลอดเหลืองๆนี่นะครับพี่น้องครับมาทาดอร์เด้อครับเด้อนี่แหละรูปร่างลักษณะพอพันธุ์ครับพี่น้องครับเห็นบ่นี่แหละ เอาผสมวันที่2กรกฎาคม64กำหนดคลอดกะสงกรานต์ครับ12 เมษายน65กรกฎาคมกับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา กับประมาณ5 เดือน5 เดือน16 เดือนละพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยครับส่วนสูงตัวนี้ก็เกือบ140นะครับพี่น้องครับนี่โดยประมาณนะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าตาสดชื่นสดใสอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละ เอา อยากจะได้แบบนี้แข้งขาเป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเนาะเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งทายยางครับพี่น้อง
มาลูกมาย่างเพิ่นเมืองมันกันนะ
นี่ปัญหาตำหนิค่าทกค่าถอนบ่มีหรอกครับ
บ่มีครับบ่มี
กะ ที่ถ่ายให้เห็นทุกอิริยาบถนะครับเนาะมื้อนี้เราบ่มีงัวสิ่งมาให้เบิ่งหน่อยพี่น้อง
ครับ
นี่ถ่ายเดินคล่องแคล่วว่องไว เอาบ่รอซ่าครับพอตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
53,000ครับ
53,000นะครับพี่น้องครับเอาวัว53,000ครึ่งวัวทองเด้อพี่น้องเด้อท้องมาทาดอครับผม สดสดซิงซิงอยู่อยากจะได้มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพเบื้องกีบเล็บครับพี่น้องครับ
เอายางยก ยาง
ห่างลูก
ถอย
นี่นะครับอยากจะได้มาเอาครับบ่มีตำหนิเนาะพอเนาะ
บอครับ
ราคานี่รวมส่งน้ำเด้อครับพี่น้องเป็นบ่ก่อน
ครับ ครับ
รวมส่งนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเห็นชัดไปครับพี่น้อง เอาพอเอาขอเบอร์โทรกันครับวันนี้
เบอร์โทร082ครับ
ครับ
300
ครับ
1538ครับ
นี่แหละครับพี่น้องมักแบบใดมักตัวใดนะครับเด้อนี่มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับนี่แหละ ดูด้านข้างแบบนี้ตรงๆเลยนะครับเนาะ53,000ครับ
53,000ครับ
นี่ เอากีบเล็บครับพี่น้องเบิ่งเอาดีๆสวยๆอยู่ครับนี่ สวยๆหางนี่กับบ่มีดอกบ่มีดังหรอกครับพี่น้องเอาตัวแรกผ่านไปครับตัวเต็มดีครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกเอาเด้อครับเด้อ
บอครับ ครับครับครับ
วัวท้องเน้นๆล่ะพี่น้องมื้อนี้มีมาให้นะครับเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องครับตัวต่อไป อันนี้ก็งัวท้องบ่ครับนี่
ครับ
ท้
ต้อง3 เดือนครับ
อง3 เดือนตัวนี้แดง
ตรวจเรียบร้อยครับคลิปเรียบร้อย
ตรวจท้องให้เรียบร้อยได้ครับมีคลิปให้พร้อมพี่น้องเอาตัวนี้ก็จะส้นสูงก็จะน่าจะประมาณ136 137ได้ครับพี่น้องครับ นี่อยากจะได้แบบนี้ตัวนี้สีแดงเข้มดีนะครับเด้อแล้วก็เครื่องบดมาอันนี้เพิ่งเราจะเป็นท้องแรกบ่พอ
ท้องแรกครับตัวนี้ครับ
ท้องแรกเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละหน้าตาครับพี่น้องครับคลิปหูเป็นยังไงนะครับเนาะเบิ่งเอา ท้องก็พอได้ครับ นี่ใบ
พริกแดงครับ
อันนี้ท้องพริกแดงนะครับเด้อนี่ SK 581ละ เอาพ่อพันธุ์ ผสม18 ตุลานะครับกำหนดคลอดกะ25 เดือนกรกฎาคมนะครับเด้อ65 18 ตุลากะ
ตรวจเรียบร้อยครับ
ประมาณ3 เดือนนะครับพี่น้องครับ เอาตรวจท้องเรียบร้อยให้เลยนะครับพี่น้องเอาจะไล่ให้เบื้องทายยางน้ำครับอยากให้พี่ให้น้อง
เอาย่างให้เพิ่นมึง
พิจารณาเอานะครับเนาะว่าอยากจะได้งวดแบบใดอยากจะหางบอยู่ส่ำใด 40,000 50,000 60,000นะครับงวดทองมาเอาอยู่นี่ ตัวนี้พอว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้ 47,000ครับ
47,000นี่เห็นไหมพี่น้องงัวทองอันนี้ก็47,000ต่อรองได้อีกพร้อมครับพี่น้องครับส่งให้พร้อมเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
นี่แหละแข้งขานะครับเนาะเอา
มาย่างให้เพิ่นมึงลูกมา
ย่างให้เพิ่นเบิ่งลูกเนาะเร็ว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 
มามา มามามา
เดินให้ FC ดูนะครับพี่น้องนี่แหละเอานี่นะครับเด้อ อยากจะได้มาแล้วครับพี่น้องจิ้มดำดีนะครับเด้อเดี๋ยวผมนี่ย่างน้ำบนเบิ้งจิ้มให้เบิ้งครับพี่น้องบนซุ่มมักเบิ้งจิ้มเถอะเด้จิ้มงัวนะครับพี่น้องครับเอามาดูนะครับพี่น้องนี่ดำปื้อปื้อในห้างมักครับพี่น้องผู้ใดมักจิ้มดำๆมาเอาเลย นะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นถือจกดากมาเพิ่นเลยแพงไทยพี่น้อง
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะพอเนาะ
บ่ครับนมกับบ่มี
นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
บ่มีติงมีหยังหรอกครับ
เอา นี่ นี่นะครับพี่น้องครับคลิปนี้บุญสู้ใส่หมวกสีชมพูด้วยพี่น้องเด้อมันก็ติดตื่นหมวกคือจังใด นี่ใส่แล้วบุญสู้รอบอกพี่บอกน้องในเปียง นี่นะครับ 47,000ต่อรองได้อุ้มใส่ท้ายรถไปเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
เอามาเอาครับพี่น้องง้อพะวงกะมีมาให้พี่น้องราคากับบ่สูงครับพี่น้องครับเบาๆเกษตรกรจับต้องได้ครับผม มีง้อใส่แม่ลูกนะครับพี่น้องต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งครับ อยากให้เห็นชัดๆนะครับพี่น้อง
มาลูกมา
เอา นี่ หูสันๆนี่ครับพี่น้องครับแผ่นหลังเป็นไงเอาพี่น้องครับไปเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องตัวเมียได้อพี่น้องวันนี้ นี่แหละทรงนี่ตัวนี้สงสัยจะบ่ตื่นนะครับพี่น้องครับ
บ่ครับ
นี่ วัวนิ่งๆเชื่องๆนี่แหละตัวนี้ตัวเมียจักเดือนหรอพ่อ
ตัวนี้มันสิ6 เดือนเลยสิ
7 6 7 เดือนนี่พี่น้องครับ เอาลูกของพ่อได้ครับมีใบบ่ครับตัวนี้
ใบผันบ่ได้เอามาเด้ครับใบเพิ่น
มันเป็นลูกพ่อได้จำได้บ่
แม่นลูกกัน เฮ็ดแม่นหยังอ่ะ
จำบ่ได้เด้อครับพี่น้องใบมีอยู่มันบ่ครับ
มีเด้ครับใบนะ
มีอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าจำบ่ได้จังโทรถามเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเบิ่งส่วนท้ายส่วนหางก่อนเลยครับ ผมชูขอดูจิ้มหน่อยของชอบนี่นะครับเนาะผมมักแต่ได้พี่น้องเห็นมัน
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
งามบ่ครับผมนี่แหละหางบ่ดอกบ่ด่างบ่มีแซมครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อสูงกระสิบประมาณ130นะครับพี่น้องครับตัวนี้อยากจะได้มาเอาเลยนี่จะให้เบิ้งขานะครับเนาะเบิ้งกี่เบิ้งเล็บนี่ นี่นะครับเด้อเอาง้อน้อย ดูนมนะครับพี่น้องครับซี่หัวอยู่ดอกเอาอยากจะได้เลี่ยมนี่นะครับเนาะ เขาว่าท่านได้เฮ็ดครับ ยิ่งเขียวให้พี่น้องมึงนี่เพียงนี่ บีเบิ้งหดปากคนตัว
<laughs> ยิงแขวในลูกยิงแขวเหมือนกันน่ะ
เขียวท่านได้เกิดดิพี่น้องทั้งเรื่องอ่ะนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอา ขีบหูดำๆนี่นะครับนี่คือตัวลูกนะครับเด้อมีแม่มันอยู่ครับผม นี่ เหลี่ยมนี่นะครับเนาะ วันนี้สิพาไปเบิ่งแม่ครับพี่น้องครับแม่โตนี่ส้นสูงกับสิ140บวกเลยเด้อพี่น้องเด้อหัวนิ่งๆเชื่องๆนะครับพี่น้องครับอันนี้เอากับพันสนามรบมีร่องรอยจักหน่อยครับหายหมดแล้วละ
แม่
ตัวนี้สูงไอ้140บวกนะครับพี่น้องครับตัวยาว เมื่อกี้นี่เป็นลูกที่ใดพอ
ตัวใด
ยืนอยู่หัน
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองลูกตัวนี้ตัวดีเด้ครับพี่น้องครับนี่เบิ้งทรงตัวนี้ อ๋อแต่เห็นจะสัตว์เลี่ยมนี่นะครับเนาะนี่ ลูกที่สองบัดนี้ก็ผสมไปไหมครับแม่มันบัดนี้
ผสมมาได้ครับ
ผสมใส่ตัวใดพอ ง้อเฉียงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่จับได้ใบได้รูปเหรียญได้เลยล่ะ ผสมกับแดงใบเล่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ใส่แดงใบเล่ไว้ให้แล้วนะครับเนาะ อยากจะได้แม่ลูกไปพร้อมแล้วก็แม่รุ่นเอาตัวนี้อีก ผสม28พฤศจิกา64นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ8สิงหา65นะครับเด้อ28พฤศจิกากะ ผ่านมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องครับนี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นี่แหละแข้งขาพี่น้องครับคลิปหูเป็นจังไดแข้งขาเป็นจังไดเบิ่งเอานะครับเนาะ ทางพุ่นลุกไปเร็ว
ยังลูกยัง
ทางพุ่นเร็ว หัวเฉิงๆนะครับตัวนี้เด้อ
จับพระเพเอาเพ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายครับพี่น้องขอดูของชอบหน่อยนะครับนะ นี่ละเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่
แต่ว่านมมีอันนี้น้อยเลยครับเนี่ย
โอ้ยเม็ดข้าวโพดซื่อๆครับพี่น้องครับนมเหนียว
เนี่ย
อันนี้บอกให้ก่อนเพื่อบางคนเพิ่นก็คิดว่าเป็นตำหนินะครับพี่น้องครับเขาก็บอกไว้ก่อนนม
ครับ
ซ้ำเม็ดข้าวโพดนะครับ
ครับ
แต่ว่าหัวใหญ่ๆนี่ซี่หัวดีโหดเนาะ นี่ เอาคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ว่าไว้84ครับ
84นะครับพี่น้องครับ84นี่หมายถึงแม่ลูกตัวนี้นะครับเด้อแล้วก็แม่นี่ผสมไปอีกแล้วนะครับเนาะ นี่แหละ84ได้ลูกตัวเมียแล้วก็เอาไปลุ้นแม่ในท้องอีกนะครับพี่น้อง
ไปย่างไปหาแม่ดูลูกไป
เดี๋ยวสิอุ้มมาได้กันพออุ้มมาได้บ่นี่
ไป ย่าง
เดินหน่อยลูก
นี่แม่ไป
เอา84ครับพี่น้องครับนี่ครูนี่เห็นชัดว่าให้เห็นชัดๆจะๆเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้องัวพอวงเพิ่นมีมาให้แบบนี่แหละครับราคานี่แหละ มักแบบนี้ก็มาเลือกมาชมเอาครับข้อของพ่อวงนะครับเนาะ ต่อไปครับพ่อวันนี้ ยังมีงัวท้องให้พี่น้องได้เยี่ยมชมอีกนะครับเด้อ เดี๋ยวกสิพายางเสด็จไปทางนี้ครับพี่น้องครับบัดนี้ นี่ที่กลางทุ่งนานี่แหละ ช่วงนี้ก็ไทยงัวก็จะออกกลางทุ่งนาหลายครับพี่น้องเพราะว่ามีหม่องเดินลามนะครับเนาะ นี่เด้อ ไปดูแม่โบ๊ทซึ่งติดท้องแล้วเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวแดงไอ้ขาวดำโบ๊ทนะครับพี่น้องครับ นี่ท้องแล้วไปเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้ห้องไว้เท่าไหร่มักน้ำบ่พี่น้องเอา เลือกไปชมบ่บุญชูบ่หลายก็เมื่อยหายใจบ่ทันแหละพี่น้อง
อิดครับ
อิดแล้วนะครับเนาะ เอาตัวนี้ครับพี่น้อง
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้แหละเป็นวัวท้องนะครับมีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับ
ครับ
อันนี้ท้องพ่อได้กับพ่อ เห็นเด้อ
ครับเดี๋ยว
ปีศาจแดง PZ130 นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางที่จังสีแจงครับพี่น้อง ท้องกับปีศาจแดง PZ130 นะครับเด้อ ผสมวันที่10 7 เดือนกว่าป่ะครับ
ครับ
10 พฤษภาคม64กำหนดคลอดกับบุญเดือนซี่เนี่ยแหละพี่น้องครับนี่เอาเลย
ไปยัง
วันที่5 มีนา65กำหนดคลอดนะครับส้นสูงตัวนี้140กว่านะครับเด้อ นี่แหละตัวนี้ก็ตัวเต็มดีเด้อครับพี่น้องเด้อมันท้องใหญ่หรอไหมพี่น้องนี่เอาอยากจะได้พ่วงหางดำๆนี่นะครับผม นี่เบิ่งเอาบ่มีดอกบ่มีด่างแล้วครับ
ไปย่างเพิ่นเบิ่งลูกไป
นมกับบ่มีติ้งนะครับตัวนี้นี่แหละจิ้มท้ายก็ได้ ดำบดครบทุกส่วนครับเป็นวัวท้องนะครับเด้อ นี่การเดินการยางบ่มีตำหนิครับผม ตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้
คือดีๆเด้อพ่อ ลอยปากออกมาว่า 45,000 49,000บ่ได้ดิ
63,000 ครับ
เออ 63,000 นะครับพี่น้องครับ เออ ให้โอกาสเราคิดจักหน่อย เดี๋ยวเราสิขาดทุนให้ดอก 63,000 นะครับพี่น้องเด้อ
63,000 ครับ
63,000 เอา กีบเล็บนี่เบิ่งเอาครับผม อยากจะได้แบบนี้
ครับ
ท้ายเห็นชัดไป แผ่นหลังเห็นชัดไปครับพี่น้องครับ นี่ ไป มาเบิ่ง
ย่างให้เพิ่นเบิ่งลูกไป
เออ แผ่นหลังนะครับเนาะ นี่นะครับ เพื่ออยากจะได้กับงัวจากของพ่อวงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งทางหน้าพี่น้อง อ่ะ นี่แหละ ส่วนหน้าหูสั้นหรือหูยาวครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา นี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อ 63,000 ต่อรองได้นะครับเนาะ เอาเบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับ ว่ามันตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวเทียบกับคุณพ่อให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่แหละครับ พอแล้วสูง 170 เบิ่งเอา ยังบ่หมดแค่นี้นะครับ มีงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกดิ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ
ไม่มีตำหนิเลยนะครับเด้อ เอาเบิ่งเอา นี่ครับ อ่ะ ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปครับผม ไปเบิ่งงัวขาวตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ วัวขาวตัวนี้เนาะ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดนะครับเนาะ อันนี้เป็นวัวแยกลูกนะครับพี่น้องครับ วัวแยกลูก เพราะว่าเต้านมใหญ่ๆอยู่ แยกลูกมาบ่รู้ว่าผสมไปเด้อครับ ตัวนี้ผสมไปพ่อ
ผสมแล้วเด้อครับ ครบรอบพอดี วันที่ 10 มื้อนี้วันที่
ผสม 20 ธันวาเด้อครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดกับ 10 ตุลา 65 เด้อครับเด้อ ธันวาก็รอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ โดยประมาณเด้อครับพี่น้อง เอาสูง 140 บวกเช่นกัน แยกลูกแล้วก็ตาดำนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอบหูดำนี่แหละ ข้อขากีบเล็บ เป็นวัวที่เชื่องอีกตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวที่หัวขาวที่ค่อนข้างที่จะตัวยาวอยู่นะครับเนาะ เอา
โบด
มักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละข้อขา นี่ส่วนท้ายครับ จิ้มดำดีบดนะครับเด้อ นมก็ไม่มีติ่งครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งหางครับพี่น้องครับ นี่ เบิ้งเอา นี่นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวขาวบดๆนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้ 49 ครับ
49 นะครับพี่น้องครับ ผสมให้แล้วครับ สติงเล่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ สติงเล่
ตัวที่สามในท้องนะครับ
ลูกที่สามนะพ่อเนาะ ในนี่เนาะ
ลูกที่สามในท้อง
เอามาเอาครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้วัวเชื่องๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละพี่น้อง นี่ อยากได้งัวหูๆไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง มาเอาเลยนะครับ อันนี้งัวแยกลูกนะครับพี่น้องครับ เอา นมกับบ่มีติ่งดอกเนาะพี่น้องพ่อเนาะ
บ่ บ่ บ่
เอา นี่แหละครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวพ่อวงนะครับเนาะ ก็มาเลือกมาชมเอาได้ครับ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย ซึ่งในคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับผม ก็ขอสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ